สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมหกหกค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิง ทุเรียนน้อยที่เฮาปลูกไว้อยู่คันเทนา ที่ว่าเอาต้นนั้นบ่ค่อยงามที่เพาะไว้เอามาเอามาปลูกหั้นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่ม ปงใบปงหยังให้เห็นแหละพี่น้อง ปลูกได้ประมาณ เกือบสองเดือนเลยล่ะพี่น้องปลูกได้เดือนกว่า คิดว่าคือสิติดเลยล่ะพี่น้อง ปลูกใส่คันแท่ไว้คันแท่ก็ใหญ่เติบ เป็นดินทราย กับปงยอดปงหยังให้เห็นเลยก็ถือว่าติดได้พี่น้องคันเป็นแนวนี่ ทุเรียนน้อยที่เฮาปลูกนี่ก็ เป็นต้นพันธุ์ที่เฮาซื้อมา อันต้นน้อยต้นละห้าสิบห้าบาทมาเพาะเลี้ยงไว้ เพาะเลี้ยงไว้หลายเดือนเติบอยู่พี่น้อง จังได้เอามาปลูก อันที่เว้าให้พี่น้องฟังว่าใส่ขี้แกบหลายๆหั่นล่ะ อันนี้เฮาได้จกขี้แกบออกแน่ซุ่มนี่ แต่ก็บ่ได้จกออกเบิดจกอันทั้งลุ่มๆมันออกนะพี่น้องตอนเฮาปลูกหั่น ก็อัน ย่านมันตายแน่บ่ทันได้เคยเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งต้นใหม่ ทุเรียนน้อยที่ปลูกนี่การ ปลูกแบบบ่ได้ สมปุ๋ยบ่ได้อิหยังได้พี่น้องปลูกโลด กวดกวดขี้ดินมาอันกองไว้แล้วก็เอาทุเรียนมาปลูกโลด ทุเรียนน้อยนี่อันเพิ่นว่าบ่ให้ใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้อง คันสิให้ดีกะ ให้มันปลอดภัยเฮาก็บ่ต้อง บ่ต้องห้องก้นหลุมนะพี่น้อง เพราะว่า ย่านมันเข้มย่านอันกระทบกระเทือนหาก แล้วก็ บ่ให้ถมขึ้นสุดนะพี่น้องตัวนี้มัน ให้จงไว้น้อยนึง แต่ว่าขั้นจงไว้หลายกับพิษอีกได้พี่น้องมองมองเบามันนี่ เพราะว่ามันสิแห้งนะ ภาคอีสานเฮา จงไว้น้อยนึงขั้นบ่สันเฮาก็กวดขี้ดิน ขึ้นไปใส่นะพี่น้อง โหดน้ำไปสักก้อนบ่ต้องไปอัน บ่ต้องไปใส่ปุ๋ยมัน หดแต่น้ำอย่างเดียว ต้นนี้ก็ตาย หรือว่าต้นต้นบ่งามนะพี่น้องเอามาปลูก ก็คิดว่ามันสิตายอยู่ดอกจังว่าปลูกสองต้นมองนี่ อันนี้การทุเรียนเก่าข้างปีที่ว่า อัน เฮามาคิดพ้อที่หลังเลยตัวนี้เอาอันนั้นออกเบิดเลยพี่น้อง ตัวนี้เอาขี้แกบอันที่เฮาใส่หลายๆนะเอาออกเบิดเลย ก็ซื่นดีอยู่พี่น้อง ซุ่มที่เฮาปลูกไปแล้วนั่นที่เฮาอันบ่ทันแหละอันคิดพ้อบ่ทันแหละเข้าใจว่ามันอันขี้แกบมันห่อนน่ะ การ ปงบ่ไหวแนวนี่ได้พี่น้อง มันสินานปงนะ อันนี้อันคิดว่ามัน มันสิอันสำบายแล้วบ่จักเอาเอาอันนั้นออกจากมัน ต้นนี้ก็คือกัน ที่ว่าสามสี่ต้นที่เฮาอันเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งตะกี้หั่นนะ ว่าเหลืออยู่สามสี่ต้นแล้วก็เอามาปลูก เสียดายแล้วก็เลยเอามาปลูกนะพี่น้อง ตอนนี้มันก็เริ่ม ปรุงยอดมาเหาะมาแย่ออก ซุ่มนี่มันอาการสาหัสกว่าหมู่หั่นนะพี่น้องจังว่าบ่ได้ปลูกคิดว่าสิทิ่มแล้วล่ะ ก็เลยเอาเอามาลองปลูกเบิ่ง การ ปลูกแคมกกพร้าว คันบ่อันนั้นกกพร้าวก็ได้เอาออกหั่นนะพี่น้อง เพราะว่าให้ทุเรียนเป็นเป็นใหญ่เป็นเอกหั่นนะเฮาก็เอาไป แกงเอาไปอ้อมก็ได้เอาอันต้นมันไปกินหั่นนะพี่น้อง อันนี้ก็ปลูกคือกันล่ะพี่น้อง ก็เริ่มติดเริ่มเห็นเลยยอด บ่ได้เอาต้นงามมาปลูกนะ ซ้ำนี่ก็ถือว่า สิรอดอยู่ดอกพี่น้องคันเห็นปรุงออกมาแนวนี่ โพ่นหน่อยๆบัดเทื่อนะเฮาจังค่อย เสริมไปเรื่อยๆนะพี่น้อง นี่ก็แม่นนี่พี่น้อง ต้นละห้าสิบห้าบาทที่เอามาปลูกไว้ พูนขี้ดินขึ้นที่สูงๆแน่ เพราะว่าเฮา เฮาเฮาปลูกอยู่สูงอยู่แล้วนะพี่น้อง เฮาก็กวดขี้ดินขึ้นให้มัน ให้มันถมเบามันแน่นะแต่ว่าอย่าอันอย่าไปเลยเบามันนะพี่น้อง ซ่อมเบิงซุ่มที่ตายนั่น เฮาโพไว้อันสูงโพดนะพี่น้อง โพเบามันไว้สูงโพด บัดนี้ลมมันแห้งอยู่ทางบ้านเฮานี่มันแห้งนะ จังไดเฮาก็ต้อง กวดขี้ดินขึ้นใส่หั่นนะพี่น้อง ยามเฮาปลูก กวดขี้ดินขึ้นใส่อัน เบ้ามันนี่นะพี่น้อง เพิ่นว่าให้อันนี้มันสูงกว่าใครเพื่อนเพิ่นว่าเนาะ มองต้นมันนี่ มื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหลายพาพี่น้องมาเบิ่งทุเรียนน้อยซื่อๆดอกพี่น้อง อยู่ทงไฮ่ทงนา ซุ่มสิเตรียมสิปลูกนี่ก็ ปลูกบักโม่ใส่ก็จนเป็นหน่วยเลยพี่น้อง ยังบ่ทันแหละได้ปลูก หลายเวียกหลายอันพ่อดมก็ได้ จักเราสิเฮ็ดอีหยังแหน่ เฮ็ดเฮ็ดอัน โล่งเลื่อนกับบ่ทันแล้วอยู่อันกกกระเดาพุ่นพี่น้อง เตรียมอันไม้เตรียมอันนั้น ที่อัน ผูกสแลนอันบังแดดกับบ่ทันแหลแล้ว ก็เลยบ่ทันแหลไปซื้ออันพันธุ์มันมาปลูก เป็นจังไดจังสิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งอีกเด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ